ค่าใช้จ่ายในการไปเท่าไหร่คะ อันนี้เกี่ยวกับวีซ่า E แปด นะคะ ที่มาดามทำคลิปของ เอ็ม โอ ยู ของกรมแรงงานนะ แล้วน้องก็มาคอมเมนต์ เอาเป็นว่านะคะมาดามจะบอกว่าวันนี้ที่มาดามอัดคลิปอยู่ก็วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ดังนั้น ประกาศเนี่ยมันจะชัดเจน เขาบอกว่านะคะจะเซ็นสัญญาลงนามหลังวันที่ ยี่สิบแปด ไป ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวมาดามจะทำคลิปให้อีกรอบนึง แต่เอาเบื้องต้นก่อนนะคะว่าค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ เช่นนะคะผู้ที่สอบไปกับระบบ อี พี เอส อี เก้า นะคะ อันนี้คุณจะไม่ต้องเรียนภาษา ดังนั้นค่าเรียนภาษาเนี่ยคุณจะตัดออกไปนะคะ มันก็จะมีนะคะในเรื่องของค่าตรวจโรคนะ ตรวจเอ็กซเรย์ปอดวัณโรคนะคะ ก็น่าจะแค่ประมาณพันต้นๆเนาะ อันอันนี้เบื้องต้นเบื้องต้นนะ ส่วนค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็อาจจะประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ ประมาณนั้น อันนี้มาดามแค่คร่าวๆนะ ค่าทำพาสปอร์ตนะคะ อ่า แล้วก็เท่าไหร่พันกว่าบาทเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะ น่าจะประมาณนี้ค่ะอันนี้แค่รู้เบื้องต้นก่อนนะ คือมันจะถูกกว่าระบบ อี พี เอส นะคะ เพราะ อี พี เอส คุณจะต้องเรียนเตรียมสอบหรืออะไรต่างๆ มันจะมีค่าใช้จ่ายในการเรื่องของการเรียนภาษา แต่ตัว อี แปด เอ็ม โอ ยู เนี่ย อันนี้คือไม่ต้องนะคะ แต่ในเรื่องของเอกสารนะมีแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบ ซี ไอ ดี ใบคัดประวัติหนังสือเดินทางก็น่าจะต้องใช้นะคะ หรือเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการแปลต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรอะไรต่างๆ ดังนั้นก็คร่าวๆก่อนเนาะ น่าจะเตรียมสักประมาณ สาม สี่หมื่นนะคะ ประมาณนั้นก่อน <laughs> ประมาณนั้นก่อนนะคะ ถ้ามากหรือน้อยกว่าแบบชัดเจนนะคะ หลังจากที่เขามีประกาศแบบชัดเจน มาดามจะมาทำคลิปนี้อีกรอบหนึ่ง ฟังดีๆนะ มาดามกิมจินะคะ ไม่สามารถที่จะ ทำ อี แปด ของ เอ็ม โอ ยู ได้นะคะ อันนี้ต้องติดต่อที่กรมแรงงานนะคะ เพราะในประกาศชัดเจนของกรมแรงงานนะคะ บริษัทเอกชนทำไม่ได้ ต้องติดต่อผ่านกรมแรงงานเท่านั้นนะคะ ส่วนมีการขึ้นทะเบียนต่างๆ หรือว่าจะมีคนสมัครเยอะแล้วนายจ้างจะต้องคัดเลือกยังไงเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปรออีกรอบรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความชัดเจนเนาะ เท่าที่มาดามเห็นนะคะ อย่างเช่นผู้ที่สอบวีซ่าแรงงาน อี เก้า ไปแบบเนี้ย พอคุณสอบขึ้นทะเบียนปุ๊บนะคะ ต้องรอนายจ้างมาเลือกตัวนะคะ ดังนั้นหลายคนที่สอบถามเข้ามาว่าอายุน้อยกว่านั้น อายุมากกว่านั้นทำได้ไหมจริงๆแล้วนะคะ ที่เขากำหนดมาเนี่ย เพราะว่านายจ้างของเกาหลีอาจจะกำหนดแล้วว่าขอไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า เป็นวัยที่กำลังที่แบบจะทำงานได้ และมากไปกว่านั้นนะคะ เวลาที่เขาเอารูปไปให้นายจ้างเลือกเนี่ย เราอ่ะจะเป็นผู้ที่เข้ารอบหรือว่าจะเป็นผู้ที่ตกรอบก็ต้องไปดูที่การตัดสินใจของนายจ้างเกาหลีอีกรอบหนึ่งเนาะ ดังนั้นความชัดเจนนะคะจะมีอีกครั้งหลังจากที่มีการลงนามเซ็นสัญญาแบบชัดเจน เดี๋ยวมาดามจะมาทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งทุกคนต้องสมัครที่กรมแรงงานนะคะ แต่มาดามเป็นแค่คนให้ข้อมูลข่าวสารนะคะ และน้องๆก็ต้องไป หาเพิ่มเติมกันเอาเองนะคะ ในรายละเอียดส่วนลึกเนาะ แต่ส่วนของมาดามรับทำวีซ่าคู่สมรสจดทะเบียนนะคะ วีซ่าแต่งงาน อันนี้มาดามรับทำลง k-eta ทักแชทเพจได้เลยค่ะ